มื้อนี้พากันคิดอยากตำกุ้งสดพี่น้องเอ้ย ตำกุ้งสดกินกับลวกเส้นเล็กเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งขั้นตอนวิธีการทำกันเลยเด้อจ้าทุกคน ก่อนอื่นก็ไปยำไปสับเส้นบักหุ่งไว้ซะก่อนเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็สิพากันตำหลายเติบแหน่จักหน่อย แล้วก็สิเฮ็ดเนาะค่ะ เพราะว่ากินกันหลายคนจ้า พี่สาวจากทางรังสิตมาอีกแล้วหญิง มากินข้าวนำอีกแล้ว บอกว่ามามื้อนั้นกินข้าวแซ่บหลาย มื้อนี้ก็เลยมากินข้าวนำอีก <laughs> บ่แม่นหยังดอก เพิ่นกำลังเปิดตัวเป็นครีเอเตอร์มืออาชีพเนาะค่ะ ก็เลยมาแบบว่าเจาะแจ๊ะกับซุฉันแหน่จักหน่อยหญิง มาเปิดเพจเปิดหยังสร้างรายดงรายได้ก็ว่ากันไป มาให้สอนให้แนะนำเนาะจ้ะ มื้อนี้ทีมงานอยู่กันหลายคนเด้อจ้ะ ก็สิมีหน้าใหม่แหน่จักหน่อย สอนพวกน้องๆเฮ็ดคลิปเฮ็ดเพจ ฝากไปติดตามทีมงานกินนัวครัวบ้านๆกันแหน่เด้อจ้ะทุกคน แต่ละคนก็สิมีช่องมีเพจกัน เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ บัดพากันได้รายได้ บัดพากันได้เงินเนาะ จั่งสิบ่ม่วนซื่นโฮแซวกันแตกตุ้มๆพี่น้อง ตำบักหุ่งมื้อนี้สิตำเป็นตำกุ้งสดเนาะค่ะ เพราะว่าพี่เมษาเพิ่นรีเควสมาหญิง มาวันนั้นทำไมไม่มีกุ้ง เพิ่นว่า มื้อนี้ก็เลยสิจัดหนักจัดเต็มให้ มื้อนั้นพาลาวกินตำบักหุ่งกับปิ้งไก่แดงจ้า มื้อนี้หญิงเพิ่นก็เลยลวกเส้นเล็กแล้วก็ตำเป็นตำกุ้งสดจ้ะทุกคนจ้า กินกับยอดอ่อนทานตะวัน ผักบุ้งนา ผักก้านจอง และก็จะมีผักเน่าสามสี่กลาง ฉันเอาลงมาแต่ห้องหญิง
ตอนแรกนะฮ้องน้องมินนี่ลงมากินนำ น้องอยู่ห้องข้างบนเนาะค่ะ อยู่ตึกเดียวกัน ดองปูกระต่อยถ่าน้องเต็มกล่องบักใหญ่หญิง จั่งใดจั่งว่ายกพาข้าวตำบักหุ่งไป ลืมเอาฮอดกะปูออกมากิน เสร็จเรียบร้อย ตำกุ้งสดของเฮา
นี่หน้าตาครีเอเตอร์มือใหม่ของเฮา หน้าตาสีสันตำบักหุ่งมื้อนี้เป็นตาจวดจ้าดฟาดบึ้มบ่จ้า ก็บ่ได้กินแต่ตำบักหุ่งเด้อจ้า มื้อนี้หญิงเปิ้นก็นึ่งข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็จะมีแกงไข่ผำ แกงไข่ผำใส่ซี่โครงหมูแซ่บๆจ้ะทุกคน เบิ่งโลดหญิงทีมงาน เพื่อสิลงโตกันแต่ละคลิปพี่น้องเอ้ย อ้วนอัวกันคักแน่จ้า เพื่อสิลงร่องลงรอยกว่าจะได้กินนะหญิง ถ่ายแล้วถ่ายอีก เปิดไฟแน่ เปิดแฟลชแน่ วิถีครีเอเตอร์เนาะค่ะ กว่าสิได้เงินไอ้มากมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเด้อหญิงเอ้ย เบิ่งเอาโลด ผู้ใดอยากเป็นครีเอเตอร์ก็สิได้กินข้าวซ้าแน่จักหน่อยพี่น้องคะ
มาบัดทีนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่วงตอบคำถามจากทางบ้าน เจ้าคือบ่เว้าในคลิป หรือว่าคอนเทนต์ที่เจ้าเว้าอยู่ เจ้าเว้าออกนอกประเด็น มันบ่ตรงกับคลิปที่ถ่ายทำเด้อครับ ข้อยก็เข้าใจอยู่ครับ มันเป็นคอนเทนต์ แต่ละคนเห็นมันก็มีเงิน เอาให้ตรงๆกับคลิปกับคำเว้าครับผม อ่านแล้วก็งงๆจักหน่อยอยู่จ้ะ อันนี้มันเป็นคลิปที่ฉันกินตำข้าวปุ้นตีนไก่อยู่ร้านฝนฝนเนาะจ้ะ แล้วฉันก็เว้าเรื่อง เวลาเราเจอคอมเมนต์ลบๆ เจอแบบคอมเมนต์ท็อกซิกน่ะ แล้วเฮาสิตอบคำถามเขาแบบใดจั่งซี้นะหญิง คือตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่กินตำส้มตำเสร็จแล้ว แล้วฉันอธิบายวิธีทำขั้นตอนการตำบักหุ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันเป็นตอนช่วงที่นั่งกินจั่งซี้นะ ฉันก็เลยหาประเด็นหรือว่าเรื่องที่มันสะกิดอยู่ในใจฉัน ณ โมเมนต์นั้นมาโสเหล่ แต่พี่เขาก็พูดสุภาพนะหญิง พี่เขาก็ไม่ได้พูดแบบว่าหยาบคายคอมเมนต์นะจ๊ะ ก็อยากสิบอกเพิ่นว่าบางทีเราก็พูดอธิบายในคลิปน่ะ ไปตลอดช่วงไม่ได้หญิง มันจะน่าเบื่อ ตอนนี้กินข้าวเด้อจ้ะ ตอนนี้หยิบผักบุ้งเด้อจ้ะ ตอนนี้หยิบมะเขือเด้อจ้ะ จั่งซี้ มันก็จะดูน่าเบื่อและจำเจไปเด้หญิง เพราะว่าคลิปฉันส่วนมากก็จะมีแต่ตำบักหุ่งเนาะจ้ะ แต่ในช่วงการกินเฮาก็หาเรื่องมาสนทนามาโสเหล่ ก็คือเว้ากันกับหมู่กับพวกประมาณนี้นะจ้ะ แต่ว่าอ้ายเพิ่นก็น่าจะเว้าประมาณว่ากินตำบักหุ่งหรือว่าตำบักหุ่ง คือบ่เว้าแต่เรื่องตำบักหุ่งจั่งซี้นะ แต่ว่าก็สิเก็บเอาคอมเมนต์มาพัฒนาปรับปรุงเรื่อยๆเด้อจ้ะ เพราะว่าฉันน่ะเคารพนะหญิง เคารพทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ แต่ต้องคอมเมนต์ด้วยภาษาที่สุภาพแล้วก็รู้เรื่องกันเนาะจ้ะทุกคน ตำหนิติติงน่ะ ตำหนิติติงได้ เราเอาไปปรับปรุงแก้ไขแน่นอนจ้ะ แต่บ่แม่นมาเว้าแบบ ยกตัวอย่างผู้ลางคนนิสัยดีก็มี นิสัยบ่ดีก็มี ลางคนคอมเมนต์ลบๆกับเข้ามาจั่งซี้แบบ กินสกปรก จะกินอีหยังดอกจั่งซี้นะหญิง คือ บางทีมันก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะค่ะ บ่แม่นว่าเฮาเป็นคนสาธารณะ เฮ็ดคลิปเฮ็ดเพจแล้วไผอยากมาคอมเมนต์หรือมาเว้าแบบใดก็ได้จั่งซี้นะจ้ะ ก็อยากสิมาชี้แจงตรงนี้เนาะจ้ะทุกคนจ้ะ แต่ก็ขอบคุณทุกๆคนหลายๆ คอมเมนต์ที่เป็นแนวลบๆ ที่เว้าจาบ่ดี หรือว่าพิมพ์มาแบบบ่สุภาพเนาะค่ะ ก็จะเป็นส่วนน้อยๆ มากสำหรับเพจเราเนาะค่ะ ส่วนมากก็จะมีแต่คนสุภาพ คนคอมเมนต์ดีๆ น่ารักน่ารักกันทั้งนั้นเนาะค่ะ ลูกเพจเพจนี้ มื้อนี้ไปแล้วเด้อ หญิงขอตัวลาไปก่อน มากินยั่วเว้านัวหัวม่วนประมาณนี้แหละค่ะ บ่เว้าเรื่องการตำบักหุ่งก็ให้เว้าเรื่องอื่นแหน่หญิงเอ้ย <laughs> ขอมีพื้นที่ได้ฝอยกับพี่น้อง FC แหน่เนาะจ้ะ มื้อนี้ไปแล้วจ้ะทุกคน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเด้อค่ะ